สวัสดีครับหมอรวยพามาตามแนวทางของแม่กอง ในงวดก่อนเพิ่นพลาดรางวัลที่ 1 แต้มเดียวนะครับ เกือบถืก 6 ล้านนะครับ ในงวดนี้เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้อง มีแนวใดนะครับ ไปหาอยู่หากินได้สิ่งนี้บักหลาย ลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันได้ตัวใด ไปติดตามกันเลยครับ ครับแม่กองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไปเห็นคุณยายโดน คุณยายไปเที่ยวกรุงเทพฯ
เออ ว่าจะมา
ไปกรุงเทพฯ เที่ยวภาคใต้เนี่ย ว่าซั่น
อยู่ภาคใต้ นราธิวาส
ป๊าด ก็ไปเลยบ่ บ่เมื่อยรถ
ไกลกว่านราธิวาสอีกไหม
เด้ บ่เมื่อยรถเมื่อยลาบ่
มันทำมองปุ๊กลกเล็กพุ่นล่ะ
พุ่นแล้ว โกโลกเล็กพุ่นแล้ว
เด้ ชื่อตัวแต่โกโลกเล็กกันนะ
น้องสุดรถไฟจอดสุด
โกโลกเล็กมันก็
ไปต่อบ่ได้อีกเด้
สุดทางแล้วรถไฟ
สุดทาง สุดโกโลก
สุดโกโลก ก็ต่อไปอีก
โกโลก
โกโลก ต่อรถไปอีก
เขตแต่ว่ามีนะ
ทางกามาเนาะ โอ้ ไปเที่ยวได้ใครดีเลยอะ เป็นเดือนอยู่เนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายแล้วลง ล่าสุดว่าได้โชคมาแต่พุ่น ซื้อลอตเตอรี่หลุยแต้มเดียวแต่ยาย รางวัลที่ 1
ว่ากันซื้อเลขลอตเตอรี่กูก็สิได้อยู่แล้ว
เออ รถเขาจะรีบ
ตัวหน้าถืกเบิด
ถืกเบิดเอง
56 ก็ถืก ผิดแต่ตัวเลข 4 ซื้อ 4 4 หยังก็ 456
456 มันออก 356
โอ้ย
มีแต่สี่ตัวเดียว ก็ยังว่าฮ้องอากากพุ่นล่ะ
เพราะฉะนั้นถืกรางวัลที่ 1
ที่ 1 แล้วหั่น
แต่เสียดายเนาะ
ใบลอตเตอรี่ที่ โอ้ยเนาะ มันคือตัวนี้เป็นไง
ครับ
รางวัลที่ 1 ยายก็สบายไปเลย
เอา ดวงเขาแล้ว ดวงเขาแล้วพี่น้อง มาฟังเพิ่นฝันว่า ยินเพิ่นฝันดีอีกแล้วงวดนี้ หลุยรางวัลที่ 1 แต้มเดียวเนี่ย เอามาลองถามไปยาย
มีแต้มเดียวอีหลีว่ะ
แต้มเดียวเดียวนี้ครับ
ใครจะมายายไปเก็บแล้วยายที่ไปใส่บุ ที่ไปใส่แล้วยายหาพอเลย
จักหาบ่พอ
เนาะ แล้วให้เก็บไว้โชว์ ไว้จะโชว์เลยเนาะ
ก่อนเฮาสิเบิ่งก็ได้ดอก
เอาว่าเป็นหยังยายเอา งวดนี้ฝันได้แก้มือ
คันใกล้มือมันก็
บอกเคยยินว่าฝันคักแล้ว ตัวฝันได้ไข่มดแดงคักแล้ว
เออ
ฝันว่าได้แง่ไข่มดแดง พอไปฟังนำเนี่ย
บ่วางไหนแล้ว ฝันได้ไปแย่ไข่มดแดงกับอีปูก็ยัง
กับลูกสาว
เออ อีปูมันบ่ได้
ได้แต่ยายผู้เดียวบ่
ได้ผู้เดียว
อีปูมันได้อย่างแต่แม่มัน
แม่มัน
เขาได้เมีย ยายได้ไข่บ่ ไข่หลายบ่
ได้หลายอยู่ กูพูดแล้ว อังเต็มขอบมือพุ่น
เต็มกำมือ เต็มกูสิเลยเนาะ
ปาด กูขึ้น
เออ
ได้ตะไคร่งามๆ แท้ว่ะ
เอาไม้สาวเงี้ยแต่ยาย
มีตะไคร่ตรงๆ ไม้แง่ใช้วิ่งล่ะเนาะ
ใช้วิ่งเนาะ วิ่งกับเป็นศูนย์เลยเนาะ ไข่แดงก็เป็นศูนย์เด้ เออ
ชื่อโยนภาคใต้ก็หลุดแต้มเดียว ยังว่าอีลูกห้องกากๆ อยู่
เด้อ
ดวงสิมาเนาะ
ดวงสิมาเนาะ เอาที่ได้งวดนี้แหละพี่น้อง
รางวัลที่ 1
อีลูกซื้อให้ตัวละ 100 พุ่นเนาะ
เด้อ
มันยังผิดแต้มเดียว
โอ้ย สามตัวน่ะ เอาวันนี้ยายตีจั่งใดฝันแหย่ไข่มดแดงน่ะ
เอา กูตีบ่เป็น กูก็
ยายตีบ่
เอาแต่ 60 นำมึงนี่ 50 60
เจ้ 50 60 นี่บ่
ไข่มดแดงมันเป็น วิ่งมันก็เป็น 5 เป็น 6 เนาะ
เออ เออ
เนาะ
แม่น
ก็แล้วแต่ยายแล้ว
แม่นบ่ตุ้ยมึงว่า
แม่น แต่ยายตีเด้
แม่สาว
แม่สาวเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
เออ
แม่น
เออ
มือก็เป็น 5 เป็น 6 ก็แห้งละแม่
เนาะ เอานี่ เขาก็ตี 160 วะ
คือกันแล้ว
ยายก็ว่า 50 60 เนาะ แต่ว่าข้างตัด 16 กับ 10 นี่นำ แต่ว่าตัวยายมักหมู่แม่น 60 ยายอายุเท่าไหร่มันหมานนั่นนี่ ยายอายุเท่าไหร่หมานบัดนี้ได้ไข่มดแดง
อายุเท่าไหร่
84 85
ไอ้วะ
เจ้าไหม
กู 85 เลย
85 เต็มแล้วเนาะ
เอายายคือบ่ค่อยเฒ่าปานใด
ยายกอง 85 ปีเต็มหมดเด้นะครับ เพราะว่าเราได้ไข่มดแดงก็บ่แน่อาจหยอกอายุเรา
แล้วคือว่าอัน
คือว่าเราหมานนะ เนาะ อายุยายนะครับ
เอาว่า ไปทางไหนคนก็เงินจะดอกว่าเฒ่าปานนี้ก็มาไกลได้
มาได้โกเงินเดือนเลย 85 บ่อนปักใต้
ยายก็แข็งแรง
ฮอดสมัยโกโลก ฮอดโกโลกคนว่าซั่นนะ สุดทางรถไฟ
แผ่นดินก็ยังว่าสุดแผ่นดินกูว่าสุดหม่องหั่นล่ะ ทะเลกูก็ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวหม่องนอน หมู่ทหารตำรวจก็สิมากินข้าวสังสรรค์นำกูหมู่ตู้ล่ะ
เดี๋ยวว่าเอากระเวทเอาไปเห็นเพิ่นเลยนี่
เต้
เฮ้ย
หาเที่ยวรถ
เก่งเหรอยาย
เขาพาไปเที่ยว อีลูกพาไปเที่ยว
ขี่เครื่องบินว่าล่ะ
คันว่ามาง่ายมันยังสิพาไปมาเลเซีย
เต้
เออ
นั่นเด้อ
ขี่เรือข้ามไปหั่นคราวเดียวมันว่า
โอ้ มันใกล้กันเนาะ
มันติดกันแล้ว
ดวงยายเข้าเด้เนาะ ลอตเตอรี่ก็เลยแต้มเดียวรางวัลที่ 1 วันนี้ก็ฝันได้ไข่มดแดงบักหลาย เข้าคักๆ วันนี้ว่าตัวใดก็ตัวหนึ่งล่ะ
ฝันอยู่ภาคใต้วางไหนเนาะ ก็อีลูกสิซื้อให้ตัวละ 100
ที่ตรงแค่ที่ได้เงิน 6 ล้าน
ฝันอยู่
มันเลยผิดตัวเดียว ฝันวางไหน
เรื่องอะไร
แม่เจ้าฝันว่าเจ้ามานอนอยู่นี่ฝันว่าซั่น
ดีนี่ทีละแสนนี่ก็ถือ
มันผิดแต้มเดียว งวดก่อนมันออกตัวหยังของ
356
56 เขาก็ถือมาหมดเลยเนาะ เขาเอา 4 ใส่นี่มันผิด 4 ตัวเดียว
เอา งวดนี้ก็สิมีโชคแล้วแม่ตุ้ยเฮา
456 ว่าตี
แม่ตุ้ยตีว่าจั่งใด
356
เฮาก็ตีคือว่าเนาะ
ก็ตีคือยายตีนี่ล่ะ
ยายว่าวิ่ง 5 วิ่ง 6 ว่าซั่นไข่มดแดงเพิ่น
วิ่ง
0 นะ ไม้สาบเป็น 1 กับ 160 ตัดให้ 16 60 50 เนาะ กัน 10 นำนะครับ อายุยายก็ 85 ปี เพิ่นหมานไข่มดแดงเนาะ ก็อาจจะเป็นอายุยายก็ได้เด้อนะครับ
ไปแต่ยังเมื่อวานก็ของนี้
อ๋อ คันว่าผิดที่ว่าหั่นเนาะ
โอ้ย พอเลย
ถืกหมดตัวต้นก็บ่
สามตัวเขา
ปั๊บเลย
ไม่ว่างั้นไหม
หกตัวพุ่นแหม
เออ
ที่ถืกเหมือนหกตัวว่าผิดแต่สี่ตัวเดียวแม่นเนาะ
เออ สามตัวเขาก็ถืกอีกนะ มันเป็นผิดแต่สี่เนาะ เขาคือเขา
อ่ะ ตัวนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ 60 ตัวเน้นเด้อนะครับ 160 เราดูพี่น้องเห็นต่างได้ก็ตีซอยมาเลยนะ ใช่แล้วก็ตีบ่เก่ง
ตีบ่เป็นซ้ำ
เออ เอา ก็มัก 60 นี่แหละ ยายว่าตัวเดียวนี่ล่ะ ที่เหลือก็ตัวกันเนาะ เอาไปเฮ็ดเนี่ยมันดังไง เสียงดังโพด มันเดี๋ยวมันเข้ากล้อง
เขาได้นี่
เออ
เรื่องนี้เฮ็ดหยังสดๆ
เขาเจ้าจะว่าชวนชาติหยังกันดอก
ไปนำผู้อื่นเขาสิได้เลขตัว เออ กูบ่ว่า
ไม่มีคนมักหลายเด้อยาย ศูนย์วันน่ะ
ฮะ
คนมักศูนย์หลายเด้อมันน่ะ เออ คืออยู่
ยายกัน 85 มันก็ เราก็แข็งแรงนี่ล่ะ
แข็งแล้วเนาะ
เราบ่ได้เหี่ยวได้นั่นคือคนอื่น
โอ้ย เก็บเห็ดทวนๆ แล้วยาย
ยายได้แข็งแรง
กูไปอยู่พุ่นกูถักผ้าเลย
เจ้ ไปก็ว่าไปซื้อเด้
บ่ไป
ผ้าเด้อ ผ้ายังไง
ผ้าเบี่ยง
ผ้าเบี่ยง
นี่สิถัก
เจ้าได้หลายผืนเลยผืนนี่เขาถักขายถัก
เจ้
แต่ลูกให้หลานเลี้ยงไว้เลี้ยงเขา
นี่สิถักเฮ็ด
คนไปบวชพระเป็นนาคเป็นเณรหมู่เณรเบิดล่ะ
ลายหยังเนี่ยเอิ้น
นี่
เอิ้นลายหยัง
ลายนั่นลายนี้เบิดอะ
ลายผ้าเบี่ยงกับลายหมากนัด
ลายบักนัด
ลายบักนัด แต่เอิ้นลายบักนัด
ลายต้นไม้ต้นไหนไปพุ่น
ได้เฒ่าได้เบิดละ ว่าจะบอก ว่าจะเฒ่าได้เห็น ได้ ได้เบิดละ
ยายเห็นหุงตาดี
เออ ได้อยู่ เอา
อันนี้ว่าเอาลายแมงมุมมาเลยบ่งามเลย
ลายแมงมุมน่ะ
ลายแมงมุมบ่มี
เออ ก็ถักอยู่ลายคือยาย
เออ
ถักได้หมดอยู่ลาย
เจ้ ยังเก่งเด้อ
เก่ง
ลายที่ยังที่กันบ่ค้านต่อกันกัน
หลายหมด
เฮ็ดได้หมด
เฮ็ดได้กัน
ได้ดอกกินมาจอแก่
ต่อได้นั่นได้ดีนะ
เก่งเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ยายนี่เก่ง
ฮะ สำหรับเขาขอบคุณยายล่ะ เอายายสรุปตุ้ยเฮาแม่ตุ้ยสรุปจ้ะแม่ตุ้ยเจ้า
หาฟันอีกจังเฮาเว้ากันใหม่
สรุปว่ายายไปแหย่ไข่มดแดงกับลูกสาว กับอันยายปูเนาะ ยายว่าอันยายได้ไข่มดแดงมีแต่ไข่งาม
อีปูมันบ่ได้ไข่หลาย มันได้แม่หลาย
ลูกสาวได้แต่แม่เพิ่นว่า ยายได้แต่ไข่งามๆ
ตีกัน 160 เนาะ
ตีแม่สาวเป็นหนึ่ง อิหยังก็อันไข่มดแดงเป็นหกสิละวานบ่
ไข่เป็นศูนย์จ้ะ
ตีเป็นศูนย์
มดแดงเป็นหก
มดแดงเป็นหก แม่สาวเป็นหนึ่ง ก็เลยตี 160 เนาะ
ยายว่าเอา 50 นำแน่
เออ ก็เลยนั่นให้ จับคู่ 16 60 ยายว่า 50 เนาะมักว่าซั่น
50
แล้วก็มี 10 อายุยาย 85 ปีเด้อค่ะ
เอาก็ฝันได้ไข่มดแดงแล้วก็บ่แน่เรื่องอายุเนาะ
ค่ะ
เออ เอาก็โชคให้หมานนำยายเด้อนะครับ ยายก็ว่ามา 60 แต่ว่ากัน 50 แล้วจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้หมานสำหรับแนวทางของแม่กอง
หมานทุก
งวดก่อนเกือบซะ เกือบลอตเตอรี่วันที่ 1
ค่ะ
ผิดแต้มเดียวแต่สี่มาขันเนาะ เออ นะครับ ไปเป็นสามก็ถือ 3 6 ล้านเลย
56 ว่าติ
เสียดาย เสียดาย เอา
มาว่า 356
ดวงมาแล้วพี่น้อง เอากันนะครับ เอาโชคๆ หมานนำยายเด้อนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี